แฟนเลยกับผู้ได้ปลูกอันนี้ได้ได้เขี้ยแฟนเลย กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวไหมใช้ยามันไหม ได้ยินว่าสนะ
ช่วงแรกที่เริ่มปลูกกับการดูแลกล้วยตานี ปลูกเพื่อตัดใบขายครับผม ระยะเวลาอยู่ที่ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ก็สามารถตัดใบขายได้นะครับ อยู่ที่การดูแลของของตัวเราเองนะครับ ถ้าดูดูแลดีก็ได้ขายไวครับผม แล้วก็สภาพดินนะครับ สภาพพื้นที่ที่เราปลูกนะครับ ถ้าพื้นที่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสวนกล้วยตานีกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆคนครับผม มื้อนี้ผมพามาชมกล้วยนะครับ ชมสวนกล้วยตานีครับผม กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม มื้อนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาชมสวนกล้วยตานีนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมมา ตอนนั้นสวนเพิ่งจะเริ่มปลูกครับผม ยังบ่ทันได้ตัดใบขายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ สวนงามขนาดครับผมต้นกล้วย ตัดใบขายได้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้มาบ่พ้อลุงเจ้าของสวนนะครับ กล้วยตานีครับผม ปลูกขายใบครับ รายได้ดีนะครับ มีแต่ต้นงามๆครับผม ใบก็งามครับ บ่มีแตกเลยครับ สุดยอดจริงๆ กล้วยตานีนะครับ ปลูกง่ายครับผม ปลูกขายใบรายได้ดีครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ลุงบอกว่า ใบของกล้วยตานีนะครับ จะขายเป็นก้านตองนะครับ ก้านตองก้านละสองบาทนะครับ งามคักครับ สุดยอด มารอบนี้รู้สึกว่าลุงเพิ่นจะขยายนะครับ ขยายสวน ขยายสวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กำลังงามครับ สวนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นฝั่งที่ปลูกครั้งแรกนะครับ สวนฝั่งนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่แล้วครับ แต่ว่ากำลังเริ่มแตกกอนะครับ กล้วยตานีนะครับ สวนกล้วยตานีที่ดีนะครับ จะต้องอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่นะครับ เพื่อจะได้บังลมนะครับ ใบกล้วยจะได้บ่แตกนะครับ ระหว่างแถวนะครับ ก็จะปลูกตะไคร้นะครับ ตะไคร้ สามารถเก็บขายได้ครับผม เป็นรายได้อีกทางหนึ่งครับ ตะไคร้ ครบวงจรครับ ปลูกเป็นแถวไปเลยครับผมเราสามารถปลูกพริกหรือว่าปลูกมะเขือได้ครับผม ตามร่องนะครับ ป่ากล้วยตานีครับผม งามคัก มื้อนี้พาชมสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยตานีครับผม อ่า มีน้ำค้าง ตอนเช้าๆนะครับ จะมีน้ำค้างนะครับ อยู่ใบกล้วยครับผม โอ้ สะออน ใบกล้วย ใบงามครับผม มีแต่ต้นงามๆ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ระหว่างแถวก็จะเป็นตะไคร้นะครับ หรือว่าจะเป็นมะละกอนะครับ มีพริกครับผม พริกก็สามารถปลูกได้ครับ เราสามารถเก็บพริกเก็บมะเขือนะครับ เป็นพืชที่ว่าเป็นพืชแซมนะครับ สุดยอดครับผม สวนกล้วยตานี มื้อนี้มาบ่พ้อลุงครับ มาสวนที่ลุงเพิ่นขยายมานะครับ สวนนี้ มีปลูกผักปลูกถั่วนะครับ เสริมเข้าไปครับผม เพื่อว่าพื้นที่ของเราจะได้บ่สูญเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นสวน โอ้ กระเพราครับ ทีนี้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้องอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่เพราะว่าจะได้บังลมครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเพราครับ ปลูกกระเพราแซมกับสวนครับ เก็บกินเก็บขายได้ครับ งามขนาดครับผม ผัดกะเพราสุดยอดเลยครับ สวนของลุง มารบกวนไก่กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว พื้นที่ในการปลูกก็เหมาะขนาดครับผม เหมาะที่สุดเลยครับ ลุงเพิ่นกำลังขยายปลูกไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ มีถั่วพลูนำครับ นี่ถั่วพลู เก็บกินได้ เป็นพืชปลอดสารครับผม ถั่วพลูปลูกอยู่ในสวนกล้วยตานีนะครับ ได้ผลผลิตดี อันนี้ก็จะเป็นข่า อ่า ปลูกข่าด้วย สับปะรด สุดยอดเลยครับ กล้วยตานี อ่า กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
สวยมากเลยนะครับ
สวยมากเลยครับ กล้วยตานีวันนี้มาชมสวนกล้วยตานีครับ หาอะไรลูก
อ๋อ พอดีว่าเราหากุญแจรถนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับของทางช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ แล้วก็ช่อง Amazing Thailand นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็นการกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม หากผิดพลาดประการใดนะครับ ทางช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับก็ต้องขอกราบ ขออภัยนะครับไว้ณที่นี้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ